เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำคุณครูในเรื่องของการดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์ Google Sheet ไฟล์ที่ครูโลนะครับได้ทำเสร็จแล้วนะครับ คุณครูสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ไปเก็บไว้ในเครื่องเราได้เลยนะครับหลังจากที่คุณครูได้ชมคลิปนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับจาก Google Sheet แล้วนะครับ ท้ายคลิปนะครับครูโลก็จะมีให้ดาวน์โหลดไฟล์นะครับ คุณครูสามารถที่จะใช้โทรศัพท์มือถือนะครับสแกน QR Code เมื่อคุณครูสแกน QR Code เสร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเป็นไฟล์ Google Sheet ให้เรา นะครับ ซึ่งในไฟล์ Google Sheet นี้ เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ใช่ไหมครับ จะมาคลิกแก้ไขไม่ได้ใช่ไหมครับ จะเพิ่มหรือลบอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็คือไฟล์นี้จะให้ดูเฉพาะอย่างเดียวนะครับนะก็มีทางเดียวก็คือสามารถที่จะขอสิทธิ์ได้ ขอสิทธิ์ในการแก้ไขนะครับ มันก็จะส่งไปที่เมลผมนะครับ ผมก็สามารถที่เปิด ขอสิทธิ์การแก้ไขได้นะครับ วิธีที่ 2 ก็คือสามารถมาที่ไฟล์ครับ มาที่ไฟล์ เสร็จแล้วมาที่การทำสำเนาครับ สำเนา ตรงนี้นะครับคุณครูสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ ตกลงครับ ตกลง ทีนี้นะครับ ไฟล์ก็จะทำสำเนาให้เรานะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขได้เลยนะครับ ทีนี้ ไฟล์ก็สามารถที่จะลบ แก้ไขข้อมูลได้เลยนะครับ แก้ไขเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของการเก็บไฟล์นะครับ คุณครูสามารถที่จะ มาเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ก็ได้นะครับ โดยที่มาที่ลูกศรนะครับ ลูกศร การย้าย เสร็จแล้วมาที่โฟลเดอร์ตัวเองนะครับ ผมจะเก็บไว้ที่ห้องเรียนออนไลน์ 4.0 เนาะคลิกเข้าไป เสร็จแล้วก็ย้ายมาที่นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้คุณครูมาที่ Google Drive ครับ เสร็จแล้วมาหาที่โฟลเดอร์ของเรา โฟลเดอร์ ห้องเรียนออนไลน์ 4.0 นะครับจะมาคลิกขึ้นมา เราก็จะได้ไฟล์ที่เราต้องการนะครับ เราสามารถที่จะ สำเนาได้เลย นะครับ ถ้าไฟล์ไหนที่ครูโลได้สอนไปแล้ว หรือว่า ได้แบ่งปันไปแล้วนะครับ คุณครูสามารถที่จะ ทำการสำเนาได้เลยนะครับสำเนาแล้วก็เซฟเป็นไฟล์ของเราได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็มีเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะ มาแบ่งปันคุณครูนะครับ ก็ ฝากคุณครูกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าอยากจะให้ครูโลนั้นทำคลิปเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะโพสต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ